ที่เหี่ยวอีกอะฮะ แล้วมันกะวานพักเลย เขาวานพักแล้ว หอมป้อม เอ๊ะเซ็ตกาวานหอมป้อมเขาวานของต้มมันมาออกดิหายะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมปลูกผักแลกป่าของกลุ่มแม่แม่แหมสักรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราได้ แบ่งหน้าที่ของหมู่แม่แม่ในวันธรรมดาเพิ่มขึ้นแหมสองคนต่อหนึ่งวันนะฮะ ก็จะมีการ ขึ้นแปลงปลูกผักแล้วก็ ถอนหญ้า สามขั้นตอนสามสเต็ปก็แบ่งหน้าที่กันไป แล้ววันนี้วันเสาร์เรามีกิจกรรม ตามปกติครับ วันนี้หมู่แม่ก็มาทำงาน ช่วยเขาตามปกติวันนี้ก็มีการแซะหญ้าเพิ่มนะฮะ นี่ครับ วันนี้แม่คำอาลีแล้วก็ป้าเล็กนะฮะ หลังจากที่กวาดใบไม้นะวันนี้นี่ถือว่าการกวาดใบไม้แหมสักน้อยนี่จะหนักกว่านี้ครับ ตอนนี้อากาศเริ่มแรงใบไม้เริ่มพัดใบนะฮะ ก็หลังจากที่ทั้งสามคนกวาดใบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาแซะหญ้าต่อนะฮะ นี่ครับ อ่า และนี่เป็นเฟียงที่เราเอามา อ่ากบแปลงผัก อ่านี่ครับ สวัสดีครับแม่คำครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นได้พ่อง
เหนื่อยป่ะ
เนี่ย <laughs> เหนื่อยอย่างว่าล่ำว่าเหลือวะนี่ฮะ
เฮ้ย อายุมันไปนี่แล้วมันก็เหนื่อยเว้ย
อิดเนาะ เนาะอ่านี่
เออ
เริ่มเหนื่อยเริ่มล้ากันแล้วนะฮะ
เริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแขนก็มีแห้งละ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมี กิจกรรมลานกางเต็นท์เพิ่มให้แม่ตายแน่นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกเขามาได้เลยครับ
เอาเลยหนุ่มๆมาเลย
ตอนนี้นะฮะเขารับสมาชิกเพิ่มงานเริ่มเยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแหล่งท่องเที่ยวมานักท่องเที่ยวมา รายได้มาเขาจะได้ มีรายได้เสริมพิเศษนะฮะมูแม่แม่บอกว่างานเริ่มหนักละบ่ไหวละนะอ่า
มาเลย ลูกๆหลานๆใครเข้ามาเข้ามา
นี่ วันนี้
เบิกให้แล้วเบิกทางให้หมดแล้วนี่
นี่เบิกทางให้หมดแล้วนะแม่เนาะ
เบิกทางให้ละมาเลย
นี่ครับฝีมือมวยแม่ในการเบิกทางนะครับเป็นเรื่องของการ ทำแปลงผักวาง
หลานตานเต้าก็มาสืบเลย
ผัง นี่ครับแล้วก็ตอนนี้ลานกางเต็นท์เขาก็เริ่ม มีเต็นท์มาแล้วนะฮะ สถานที่เขาเริ่มพร้อมแล้วนี่
ผมเนี่ยกันโอ้
นี่ อาลีมคนนะครับสวัสดีครับอาลีครับ
ไปครับ
นี่ แสะญาช่วยกันนะนี่ อ่างานตึ้มแล้วหายเนาะแซะยาแล้วไหมเนาะ
อืมขึ้นแล้ว
สองปีอะ แซะวนๆกันอยู่ในนี่แหละฮะ ก็จะปรับได้ สวัสดีครับอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
กำลังนั่งดูเขาหญ้าอยู่
กำลังนั่งดูแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ ปลาเล็กก็มาลบเพียงกับผมวันนั้นมาสองคนนะครับเนาะอ่าก็ลบเพียงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แซะหญ้าได้มันน้อยนะฮะ ก่อยๆเนี่ยกันไปนะแม่เนาะ ขอบคุณครับ
ปล่อยเนี่ยกันไปอ่ะ
ครับ
เนี่ยไม่ได้กระถอย
อืมเนี่ย เนี่ยลูกหลานฟังเหียนะครับ ใครอยากจะมาช่วยกันพัฒนาหนองก็รีบๆมาช่วยมูแม่ๆกันนะฮะ เพราะว่าหนองเล็งซ้ายเป็นของทุกๆคนนะเขาก็มาช่วยกันพยายามผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้แล้วก็ ในอนาคตเขาจะได้มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้วก็ ช่วยกันดูแลนะครับช่วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเขาดูแลกันนะครับ และกันนี้เขามีกิจกรรมเพิ่มพิเศษตอนนี้คือ ในเรื่องของ การ ปรับภูมิทัศน์นะฮะช่วงนี้เรามีการปรับภูมิทัศน์เตรียมรับนักท่องเที่ยว หนาวนี้ที่หนองเล็งทรายนะฮะ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ทีมสามคนนี่เนี่ยอย่างครับนี่
ร่างพญานาค
<laughs> ล่างพญานาค
ทำความสะอาดพญานาค
ค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่จันแดงนะทำความสะอาด
เอ
นี่
อพญานาค
เขามีพญานาคมานะฮะ
ครับเปิ่นมาอยู่ใกล้หนองนี่เนาะไปเล่นน้ำนะ
นี่ หลายตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่แม่ฝันนะหันก็
ฮะ
แม่ฝันเป็นแก้วเป็นแสงนะ
เปิ่นอย่ามาอยู่กับน้ำหนองนี่น่ะ
นั่นแหละอ๋อ นี่
เฮ้ยดีใจน้ำหนองนี่มีพญานาคมาอยู่นี่
นี่ครับ ครับ
นี่จุ่ม
สำหรับ
จุ่มเย็น
พญานาคมูนี่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเปื่อนขวัญชัยสีแป้งเปื่อนตอนะครับเปื่อน มี งานศิลปะตีเก็บไว้นะฮะ ก่อนหน้านี้นี่เปื่อนตอกับเปิดงานเปิดร้านงานปั้นนะปอปันงานปั้นแต่เดี๋ยวนี้มันได้ยะแล้วนะฮะ งานศิลปะตีเก็บไว้อยู่ก็มีฝุ่นจับอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ถามผมว่าอยากจะได้มาตกแต่งหนองเล็งซ้ายก็นะผมก็มาปฏิเสธเลยเพราะว่าหันงานเป็นแล้ว งามครับอยากจะเอามาประดับไว้ในหนองเล็งซ้ายเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาดูกันก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนต่อมาณที่นี้ด้วยนะครับผมบัได้มีแค่เต้าอี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็ มี หลายชิ้นแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วเขากำลังจะเอาไปตกแต่งตี ตีต้อนรับนักท่องเที่ยวในการเข้ามาเจ้าเต้น วันนี้ต้องขอบคุณแม่แก้วแม่คำมูลและคุณแม่จันแดงนะครับนี่ สามคนนี้จะเป็นงานละเอียดนะฮะงานละเอียดน้อยนะฮะ อ่า <laughs> ครับบอก แม่แม่เริ่มโอ้ยมาเสาะหาอย่างฮื้อมวยแม่เนี่ยนักปลำปะเหลือห้าเจนเนี่ยเนาะ ค่อยๆเริ่มมีอะไรอย่างหลากหลายขึ้นแล้วครับตอนนี้ ลานกางเต็นท์เขาก็มีการทดลองมากางทดสอบดูก่อนนะครับว่า มานอนเต้นแล้วมันเป็นบรรยากาศจะได้แล้วก็มีอย่างขาดตกบกพร่องที่เขาจะต้อง เอ่อเพิ่มเติมให้นักท่องเที่ยวนะ ช่วงนี้ผมก็เลยต้องมานอนข้าง ทดสอบดูก่อนนะฮะ ถ้าในอนาคตเริ่มจัดอย่างลงตัวแล้วก็ สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ก็เชิญนะครับแต่ตอนนี้ก็รับนักท่องเที่ยวได้นะครับตามอัตภาพครับ คือถ้าใครอยากมาบรรยากาศมาชมดาวตอนค่ำๆมืดๆมาดูก็มาดูได้เลยนะครับผมเนี่ยเขาเตรียมสถานที่ไว้รอเรียบร้อยนะฮะ สำหรับสนามหญ้านี่สามารถเอาเต็นท์มากางได้เลยครับผมนี่ สวัสดีครับ นี่พระเอกของเขาวันนั้นโชว์ลวดลายในการพรีเซนต์สุดยอดนะฮะ อืมไปเดินไปครับครู แต่เจ้าได้เล่นฟุตบอลเป็นได้พ้องม่วนเนาะ
หมด
อ่าตอนนี้เขาก็ มีสนามฟุตบอลไว้สำหรับเอ่อ คนที่รัก การออกกำลังกายมาออกกำลังกายกันด้วยการเล่นฟุตบอลครับตอนนี้ผมก็เริ่มทำ สนามฟุตบอลแห่งสนามหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นสนามที่สองแห่งบรรยากาศหนึ่งครับสนามแรกก็จะอยู่บนสนามหญ้าที่เขาใจกลางเต้นนั่นเลยนะครับผม อ่า
แต่บอกไม่ไผ่
ตอนนี้นี่ฮะโรงเพาะชำเขาก็มีการเพาะ
เอาเอาเข้าเข้า
กล้าไม้ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะนี่ครับพี่ป้ากับเจ้าหน้าที่เคทำลาครับ ก็ จัดแจงเตรียมกล้าไม้ ส่วน ตรงนี้นะครับ ป้อมยามเดี๋ยวเขาจะมีการ ปรับปรุงเป็น ตีต้อนรับนักท่องเที่ยวในการมากางเต็นท์แล้วก็เล่นฟุตบอลกันนะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ไม้ฟุตบอลที่เขาจัดเตรียมไว้ โอ้นี่ครับ สวยก็
สวย
อ่า
แต่ตัวนี้สงสัยว่ามันเป็นสีทอง
สีทองนี่
ตัวนี้คือตัวหยังมันคือตัวผู้หรือตัวพี่หรือราชา
นั่นแหละ อาจจะเป็นราชาของพญานาคก้าฮะ
ราชาพลันราชาพญานาคต้องตัวใหญ่นะ
น่าอันนี้ก็เป็นนี่ครับงานศิลปะที่ เปื่อนต่อหรือเปื่อนคนใช้นะฮะ
อืมใหญ่นะ
ก็
โอเค
อนุเคราะห์มาก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยถ้าถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามอ่า คุณป้า
นั่ง
ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยอ่า นี่นี่ครับ นี่ถ้าจะได้ก็ อย่าลืมคอยติดตาม G-Folk Sport on Tour กันต่อไปว่า ลานกางเต็นท์ดอนแม่หม้ายเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายของเฮาก็จะมีการปรับปรุงสวยงามขึ้นจะได้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเฮายังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับก็อย่าลืมถ้าใครสนใจอยากจะมา นอนข้างบรรยากาศดีๆในหนองเล็งทราย มาได้นะครับเนาะคุณป้าเนาะ
มาเลยครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
อ่า แล้วถ้ามาเล่นฟุตบอลเฮากับมีสนามฟุตบอลไว้ให้เล่นตัว ถ้าจะได้ก็คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายกันแล้ว
เออ เออมันเป็นไม้มีนิ้วมาแล้วทีนึง